เมื่อคุณเจอปัญหาเพราะว่าคุณทำสิ่งนี้อยู่ค่ะ วันนี้ค่ะ ปัญหาเป็นเพียงแค่เรื่องเรื่องหนึ่งพี่ขวัญยกตัวอย่างเหมือนกระดาษสีขาว ปัญหาก็เหมือนจุดดำที่อยู่ในกระดาษสีขาวค่ะ ใครหลายคนที่ผ่านพ้นเรื่องราวปัญหาไปได้ แสดงว่าเขาไม่ได้โฟกัส ที่จุดสีดำแต่เขาโฟกัสพื้นกระดาษที่เป็นสีขาว นั่นแสดงว่าคนสำเร็จเนี่ยเขา มักจะ มองหาข้อดีในปัญหานั้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเปลี่ยนกันดีกว่าไหมคะ แทนที่เราจะไปขยายจุดดำบนกระดาษ ให้มันเพิ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะในทุกๆวันค่ะ ยิ่งคุณคิดถึงปัญหา ยิ่งคุณนึกถึง ยิ่งคุณรู้สึก มันจะทำให้ปัญหามันยิ่งใหญ่ขึ้น ก็เหมือนจุดดำนั้นมันขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะ ใครอยากจะมีความสุข ใครไม่อยากจะเจอปัญหาอีกต่อไป เอาเป็นว่าเราย้ายโฟกัสค่ะ มองจุดเล็กๆ เพียงแค่เป็นจุดเล็กๆ คือปัญหาเล็กๆค่ะ แต่ย้ายโฟกัสไปอยู่ที่กระดาษขาว อย่าไปขยายค่ะ เพราะวันนี้คุณโฟกัสอะไร สิ่งนั้นมักจะขยายเสมอ ใครหลายคนเคย inbox มาถามว่า เอ๊ะ ทำไม ปัญหาเนี้ยมันเข้ามาแล้ว แล้วเข้ามาอีกซ้ำๆเนี่ยแหละค่ะคือคำตอบ เพราะคุณดันไปให้พลังงานและขยายและโฟกัสปัญหาเหล่านั้น จุดดำในกระดาษขาวเลยยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน วันนี้ค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะเป็นเพียงสิ่งที่คุณเริ่มทำได้ทันที และง่ายมากๆ ย้ายโฟกัสนะคะ แล้วคุณจะพบกับสิ่งที่มันดีขึ้นกว่าจุดเดิมแน่นอน เพราะวันนี้ค่ะ ปัญหามักจะมีสิ่งดีซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ พี่ขวัญอวยพรให้กับทุกคนนะคะ ใครที่กำลังเจอปัญหาในทุกๆเรื่องอยู่ในชีวิต บอกเลยว่าวันนี้ค่ะทุกเรื่องมันเกิดได้ และทุกเรื่องก็ดับได้เช่นกัน อวยพรให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ ในการลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ชีวิตให้ดีขึ้น แล้วปัญหาของคุณจะไม่เกิดขึ้นซ้ำๆอีกต่อไปแน่นอน พี่ขวัญการันตีค่ะ แล้วถ้าใครเอาเทคนิคดีๆ เหล่านี้ไปลงมือทำแล้วได้ผลลัพธ์ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆในการลงมือทำ ฝากสิ่งดีๆนี้ไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝากติดตาม Page อาจารย์ขวัญ Business Online Expert นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ